แมมขนแกะ ต้นยืด เราจะมีวิธีแก้ไขอย่างไรดี เดี๋ยววันนี้ไปชมกันเลยค่ะ และนี่คือแมมขนแกะที่ลำต้นเขายืดนะคะ ถ้าต้นที่เป็นต้นปกติแล้ว จะไม่ได้สูงแล้วก็หัวโตแบบนี้ค่ะ สาเหตุก็คือเขาได้รับแดดน้อยไป ถ้าเราจะแก้ไขตอนนี้ก็คือแก้ไขไม่ได้แล้วนะคะ มีอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือ เราก็จะตัดทำฟอร์มกอซะเลยค่ะ ด้านบนนะคะ ลำต้นส่วนบนเราก็จะนำไปปักชำค่ะ ด้านล่าง เราก็จะปล่อยให้เขามีหน่อแล้วก็เกิดฟอร์มกอขึ้นมา อันนี้คือสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ชอบทรงที่เป็นทรงยืดนะคะ เราก็มีแนวทางการแก้ไข ส่วนล่างเราก็พักไว้ในที่ที่แดดรำไรนะคะ อย่าเพิ่งให้ถูกแสงแดดที่จัด และก็อย่าเพิ่งให้แผลโดนน้ำให้แห้งสนิทเสียก่อนค่ะ ท่อนบนก็เหมือนกันค่ะ เราจะยังไม่ปักชำโดยทันที เราจะผึ่งแผลให้แห้งสัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีปูนแดงก็สามารถทาได้ทั้งแผลทั้งสองแผลเลยนะคะ หนึ่งอาทิตย์ผ่านไป เห็นไหมคะว่าแผลแห้งสนิทดีแล้ว ทั้งท่อนบนแล้วก็ท่อนล่าง แผลที่ดีก็คือแห้งสนิทไม่เละนะคะ ก็ถือว่าผ่านค่ะ อันนี้คือท่อนบนค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปปักชำ แผลแห้งสนิทไม่มีสีอื่นๆเลยนะคะ ก็คือมองแล้วแห้งสนิทดีค่ะ ส่วนท่อนล่างแผลก็แห้งเหมือนกันค่ะ การลดน้ำท่อนล่างช่วงแรกๆ พยายามอย่าเพิ่งลดให้ไปโดนแอ่งบนลำต้นนะคะ ลดรอบๆแบบนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าลดแล้วไปโดนตรงแอ่งลำต้นนะคะ แผลแห้งใหม่ๆเนี่ยก็ยังสามารถทำให้ต้นเน่าได้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มปักชำท่อนบนค่ะ วันนี้จะไม่ล่อรากก่อนนะคะ เราจะทำเหมือนการปลูกไปเลย จะได้ไม่เสียเวลาด้วยนะคะ กระถางที่เลือกก็ไม่ควรเป็นกระถางที่ใหญ่นะคะ สำหรับวันนี้นกถือว่ายังใหญ่อยู่แต่ว่านกมีกระถางใบนี้ เพราะฉะนั้นนกก็จะลองก้นกระถางให้สูงขึ้นมา เพราะว่าให้เหลือเนื้อดินไม่เยอะนะคะ ลองด้วยกาบมะพร้าวสับ หรือถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีถ่านดำทุบก็ได้ หรือจะเป็นหินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่ก็ได้นะคะ อันนี้นกจะลองด้วยกาบมะพร้าวสับ แล้วก็ต่อมาด้วยหินภูเขาไฟเบอร์เล็กค่ะ ลองก้นกระถางสูงมาเกือบครึ่งเลยนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ใช้ดินปลูกเยอะ ไม้ของเราเนี่ยยังไม่มีรากค่ะ กว่าที่รากของเขาจะงอก กว่าที่รากของเขาเนี่ยจะเดินเยอะนะคะ ถึงเวลานั้นเนี่ยก็หนึ่งปีถึงตอนนั้นเราก็จะเปลี่ยนดิน แล้วก็จะเพิ่มดินได้ค่ะ ใส่ดินปลูกแคคตัสลงไปแบบนี้นะคะ เราจะทำเหมือนปลูกเลยนะคะ เราจะไม่ล่อรากเนาะ แต่คอนเซปต์สำคัญอยู่ที่การให้น้ำแล้วก็แดดที่ต้องได้รับค่ะ ใส่สตาร์เกิลจีกันเพี้ยแป้ง กันแมลง กันเพี้ยหอย จากนั้นก็ต่อด้วยปุ๋ยละลายช้าหรือปุ๋ยออสโมโคสหรือที่เพื่อนๆอาจจะเรียกกันว่าปุ๋ยกล้วยไม้นั่นแหละค่ะ หลักๆนกก็จะใส่แค่นี้นะคะ จากนั้นเราก็จะนำลงปลูกเลยค่ะ จะเรียกว่าปลูกหรือปักชำก็ได้นะคะ ที่นกใช้กระดาษทิชชู่จับเพราะว่าเขาจะมีหนามตะขอเล็กๆนะคะ ไม่ถนัดมือ ถ้าเราใช้กระดาษทิชชู่หรือว่าผ้าเช็ดหน้าก็ได้ค่ะ แม้แต่กระดาษทิชชู่ก็ติดนะคะ ต้องค่อยๆเขี่ยออกแบบนี้ค่ะ การปลูกหรือการปักชำเราจะไม่กดลงไปลึกนะคะ จะให้ต้นจมลงไปแค่ประมาณสักสามมิล แค่พอตั้งได้ค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องฝังลงไปลึก เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะโรยหินเพื่อช่วยพยุงลำต้นค่ะ นี่เลยนะคะ โรยลงไปเพื่อช่วยพยุงลำต้น แล้วก็ช่วยให้เวลาที่เรารดน้ำดินปลูกแคคตัสของเราไม่กระเด็นออกมานั่นเอง ถ้าเรามองเผินๆตอนนี้นะคะ ก็เหมือนต้นที่มีรากแล้วใช่ไหมคะ แต่จริงๆรากยังไม่มานะคะ หลังจากนี้นะคะ คอนเซปต์สำคัญของเราเลยก็คือ การให้แดดแล้วก็การให้น้ำ การให้น้ำจะแตกต่างจากต้นปกติก็คือเราจะให้น้ำไม่เยอะแต่ว่าจำนวนวันการให้น้ำก็จะถี่ ถ้าเราให้น้ำเยอะเหมือนต้นที่มีรากนะคะ ต้นยังไม่มีราก ต้นก็จะเน่าตายก่อนนั่นเอง การให้น้ำก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยค่ะเพื่อนๆ ก็คือเราจะให้แค่ผ่านหน้าดินชุ่มๆไปพอค่ะ ไม่ต้องให้แบบชุ่มลงไปถึงก้นกระถางนะคะ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราจะตั้งไว้ในที่ที่โดนแดด แต่ว่าเป็นแดดที่กรองแสงแล้วหรือว่าผ่านสแลนมาแล้วนะคะ ถ้าเราวางไว้ในที่ร่มนะคะ ต้นก็จะยืดเหมือนเดิม รากก็จะมาช้าอีกค่ะ ดังนั้นเราจะต้องควบคุมน้ำให้ดี ควบคุมแดดให้ดีค่ะ ใช้เวลา